Stuck downtown in a local bar, drinking rum and smoking cigars. People there, well, they put you down. Ooh, babe, you've been dancing round. It don't matter what you do, I'm still in love with you. It don't matter what they say, you can have me anyway.
I love you.
I'm still in love with you. I'm still in love with you. Tell that cowboy it ain't no joke. All my dreams go up in smoke. There's a train and it's going south. Should never have opened up my mouth. It don't matter what you do, I'm still in love with you. It don't matter what they say, you can have me anyway. I'm still in love with you. I'm still in love with you. You say you call me.
ที่รับน้องบีเข้าไว้เป็นคนหนึ่งในครอบครัวของผม นะครับก็ในส่วนของลูกชายก็ฝากคุณแม่และก็ฝากพี่น้องชาวชุมชนช่วยดูแลรับไว้เป็นคนหนึ่งในครอบครัวด้วยนะครับครับ
And I'm thinking two is better than one. I remember every look upon your face. The way you roll your eyes, the way you taste, you make it hard for breathing. 'Cause when I close my eyes and drift away, I think of you and everything's okay. I'm finally now believing that maybe it's you.
คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อย่างนี้แหละครับ วันที่เห็นลูกมีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วย นะครับผมก็คิดว่าพ่อแม่ทุกคน ก็คงเป็นเหมือนผมนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะใช้โอกาสนี้บอกกับ อั้มแล้วก็บอกกับบีว่า เมื่อตกลงใจ ที่จะอยู่ด้วยกัน นะครับก็ ดูพ่อกับแม่เป็นตัวอย่าง นะครับพ่อกับแม่ก็อยู่ด้วยกันมา สามสิบกว่าปีแล้ว นะครับพ่อกับแม่แต่งงานกันมาสามสิบกว่าปีแล้ว ก็มีทะเลาะกันมี มีหงุดหงิดใส่กันบ้างเป็นธรรมดาของ ครอบครัว ว่าแม่อยู่เคียงข้างพ่อมาตลอด นะครับเพราะฉะนั้นอั้มก็ต้องเอาความรู้สึกอย่างนี้ของพ่อไปอยู่กับอั้มด้วย ถ้ามีอะไรที่ไม่ชอบไม่พอใจกัน ก็ค่อยๆพูดกัน อย่าใช้กำลังอย่าใช้อารมณ์ใส่กัน ชีวิตครอบครัวจะอยู่ได้ยืดยาวก็เพราะการเอาใจเขามาใส่ใจเรา
บอกได้คำเดียวว่า อั้มสัญญาว่าอั้มจะไม่มีคนอื่นและอั้มสัญญาว่าน้องบีจะเป็นคนเดียวและที่หนึ่งเสมอครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแขกที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณแขกที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ มาจากร้อยเอ็ด ขอนแก่น กรุงเทพ นครสวรรค์ บางคนก็ขับรถมาจากเอ่อพิษณุโลกค่ะ มีแขกต่อเจ้าจริงๆไปของแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาแสดงความยินดีในวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณปีอั้มนะคะที่ดูแลแล้วก็ฮักมาอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
Two is better than one. Two is better than one.